สวัสดีค่ะ พบกับสู่ เอส พี Center Car อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะ พบสู่ก็ต้องมาพร้อมกับรถแน่ๆนะคะ วันนี้แต่ก่อนที่จะพาไปดูสภาพรถที่อยู่ด้านหลังของสุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปว่าสุจะพามาพบกับรถรุ่นไหนนะคะ และก่อนที่จะไปดูสภาพรถอีกหนึ่งครั้งนะคะ แจ้งพิกัดที่จะเข้ามาดูรถมา test รถก่อนนะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาชมได้นะคะ มาค่ะ วันนี้สุมาพร้อมกับคันนี้เลยนะคะ เป็น MITSUBISHI XPANDER หนึ่งจุดห้า Cross ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ จะบอกว่าราคาค่าตัว ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน สภาพจะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟ Full แอล อี ดี แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมสัญลักษณ์ Mitsubishi ชัดเจนสำหรับด้านหน้านะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางใช้ขนาด สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามือจับเป็นโครเมียม ด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ รุ่น Xpander Cross ชัดเจนนะคะ ที่อยู่ด้านท้ายของตัวรถ ด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับเบาะไปได้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ วางสัมภาระนะคะ สามารถปรับพับเบาะลงไปนะคะ วางพื้นที่สัมภาระได้อีกนะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะมีในส่วนของสมาชิกนะคะ เพิ่มขึ้นมาก็สามารถที่จะดึงนะคะ ในส่วนของเบาะด้านท้ายขึ้นมาได้อีกนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ เบาะด้านในจะเป็นในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลคาดดำนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลคาดดำแถวที่สอง นั่งแบบสบายๆกว้างขวางเลยนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ มาเริ่มกันที่ปุ่ม Push Start นะคะ คันนี้ปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction นะคะ จอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้แตะถนนไปแค่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสำหรับ MITSUBISHI XPANDER หนึ่งจุดห้า Cross ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาพี่สุได้เลยค่ะ